พฤติกรรมไม่น่ารัก แซงคิว แซงคิว คนนี้มาก่อน แต่คนนี้แซงคิวเขา แคะขี้มูก แคะขี้มูก เขาแคะขี้มูก ต่อหน้าคนอื่น บีบสิว บีบสิว คนนี้บีบสิว ให้คนอื่นเห็น เคี้ยวเสียงดัง เคี้ยวเสียงดัง เขาเคี้ยวข้าวเสียงดัง เพื่อนไม่ชอบ หาวไม่ปิดปาก หาวไม่ปิดปาก เขาหาวไม่ปิดปาก เสียงดัง เพื่อนไม่อยากฟัง ไอไม่ปิดปาก ไอไม่ปิดปาก เขาไอไม่ปิดปาก น้ำลายกระเด็น ทำให้ไวรัสกระจาย คุยเสียงดัง คุยเสียงดัง ผู้หญิงสองคนคุยเสียงดัง เพื่อนปิดหูไม่อยากได้ยิน คุยโทรศัพท์เสียงดัง คุยโทรศัพท์เสียงดัง เขาคุยโทรศัพท์เสียงดังบนรถไฟฟ้า ทำให้คนอื่นรำคาญ ยืนขวางทาง ยืนขวางทาง ผู้หญิงสองคนยืนขวางทางบันไดเลื่อน ผู้ชายลงบันไดมา เดินไม่ได้ เกือบล้ม เล่นโทรศัพท์ในโรงหนัง เล่นโทรศัพท์ในโรงหนัง เขาเล่นโทรศัพท์ในโรงหนัง คนอื่น ๆ ดูหนังไม่ได้